ซีโนฮุสตันวิงฟิลด์วิทยาศาสตร์คือความสง่างาม เซโนเป็นชายรูปร่างผอม ผมสีขาวจัดทรงเป็นทรงปองประดัวขนาดใหญ่ ที่หวีเสยไปด้านหลัง ลักษณะเด่นบนใบหน้าของเขาคือหน้าผากที่โดดเด่นเป็นพิเศษ แล้วรอยจากการแตกของหินขนาดใหญ่เป็นรูปตัว X ซึ่งเป็นอักษรตัวแรกของชื่อเขา เซโนมักจะยิ้มอย่างมั่นใจและพึงพอใจอยู่เสมอ เขาสวมเสื้อโค้ทสีดำยาวปกคอสูง หยักพร้อมซิปแบบซิกแซก ผ้าหยักสีขาวพาดผ่านไหล่และรอบตัว เป็นรูปตัว X ที่หลัง เขาสวมถุงมือที่มีกรงเล็บโลหะติดอยู่ ซึ่งมันช่วยในการทำงานที่ละเอียดอ่อน เขาเป็นอดีตนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะของจักซ่า และความฝันของเขาหลังจากออกมาจากหิน คือการสร้างโลกเผด็จการในแบบที่เขาต้องการ เขาเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์และเป็นผู้นำได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสามารถตัดสินใจในการกำจัดเซนคูที่เป็นลูกศิษย์ที่เขาก็ชื่นชมอย่างเด็ดขาด ความฉลาดในด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่สูงมาก โดยเขาสามารถคำนวณอายุส่วนสูงและรูปร่างของเซนคูได้จากเสียงที่ได้ยิน เขาไม่ได้วิจัยและทำยาคืนสภาพในทันทีหลังจากตื่น แต่ให้ความสำคัญกับการสร้างอาวุธและการปกครองโลก ซึ่งแตกต่างจากเซนคูที่อยากจะช่วยเหลือทุกคน เป็นตัวละครที่ถูกสร้างมาให้ตรงข้ามกับเซนคูในหลาย ๆ อย่าง